สวัสดีค่ะ วันนี้เอาใจคนรักสัตว์เลี้ยงสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนที่มีสัตว์เลี้ยงเป็นของตัวเองเนี่ยก็มักจะหวงแหนแล้วก็อยากจะอยู่กับเขาอยู่ตลอดเวลาแต่บางทีเราก็ต้องทำงานใช่ไหมไม่สามารถอยู่ด้วยได้ วันนี้ซีรวบเลยค่ะโปรเจกต์ในการระดมทุนที่ประสบความสำเร็จมากๆ และก็น่าสนใจเกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงของคุณ คุณจะดูแลให้มันได้ดีขึ้นในยุค 4.0 ได้ยังไง ไปดูค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าการปล่อยให้น้องหมาอยู่บ้านตามลำพังทุกวัน ใครที่กลัวน้องหมาจะเหงาเวลาที่คุณไม่อยู่บ้าน นี่คือตัวช่วยเหงาของน้องหมาคุณค่ะ Playdate คือลูกบอลอัจฉริยะที่ช่วยให้คุณเล่นกับมันได้ โดยไม่จำเป็นว่าคุณต้องอยู่บ้านเลยล่ะค่ะ แค่เอาตัวคุณนั้นใช้แอปพลิเคชันมือถือควบคุมลูกบอลที่เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ในบ้าน ให้น้องหมาวิ่งไล่ตามให้หายเหงา มันยังมาพร้อมกับกล้องในตัวสามารถดูความเป็นไป รวมถึงใช้ถ่ายภาพน้องหมาได้ด้วย นอกจากนั้นใครคิดถึงเอามากๆ ก็มีลำโพงในตัวให้คุณคุยกับน้องหมาผ่านลูกบอลได้ด้วย ใครที่กลัวน้องหมาหายต้องตัวนี้เลยค่ะ Findster Duo ทำหน้าที่เป็น GPS Pet Tracker สำหรับติดปลอกคอน้องหมาภายในนั้นมี GPS ที่มีความแม่นยำสูง ติดตามพิกัดน้องหมาได้เลยว่าการใช้งานควบคู่กับแอปบนสมาร์ทโฟนค่ะ ฟีเจอร์เด่นคือมีเรดาร์แสดงระยะห่างและนำทางไปหาน้องหมาได้เลยจริงๆ เราสามารถกำหนดจุดบนแผนที่ให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยได้ถ้าน้องหมาก้าวออกไปจากบริเวณที่ตั้งเอาไว้จากบ้านของคุณสมมติว่ามีรั้วรอบขอบชิดแล้ว แต่น้องหมาออกจากขอบที่คุณกำหนดเอาไว้ มันจะเด้งเตือนให้คุณรู้ทันทีค่ะ นอกจากนั้นคุณยังสามารถเปิดดูประวัติย้อนหลังได้ตลอดเวลาว่าในช่วงวันที่ผ่านมาเขาไปวิ่งเล่นที่ไหนบ้าง นอกจากนั้นยังมีระบบเก็บคะแนนเพื่อให้คุณดูแลน้องหมาได้อย่างสม่ำเสมอ ปัญหาของคนเลี้ยงหมาคือมันชอบไปอุจจาระไม่เป็นที่เป็นทางต้องคอยตามเก็บกวาดตลอดเลย นี่คือปิกาบูถุงช่วยเก็บอึๆของน้องหมาจะมาช่วยอำนวยความสะดวกให้คุณ มันมีลักษณะเป็นคลิปยางหนีบกระหางน้องหมาไว้เลยละค่ะ ด้านล่างเป็นถุงกระดาษสำหรับรองรับอุจจาระ ถ้าถุงเต็มสามารถถอดเปลี่ยนถุงใหม่ได้ ส่วนกระดาษก็แข็งแรงเลยแหละ แบบใส่น้ำได้สบายๆอ่ะ ตัวนี้มีหลายขนาดด้วยกันตามไซส์น้องหมา เป็นไอเดียง่ายๆที่ทุ่นแรงเราได้เยอะเลยมือไม่เปื้อนด้วยเย้ เป็นยังไงคะโปรเจกต์แบบนี้พอมีแก็ดเจ็ตดีๆที่ทำให้เราใกล้ชิดกับน้องหมามากขึ้นซีก็เชื่อว่ามันก็คงจะน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าคงจะดีกว่าไม่น้อยบางทีแก็ดเจ็ตพวกนี้ไม่จำเป็นจำเป็นอยู่ที่ใจเราและเวลาของเราถ้าอยู่ใกล้เขาได้มากขึ้น ก็อย่าลืมดูแลสัตว์เลี้ยงของคุณด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ